สวัสดีครับ ทอม ที บี ที Moto เจออีกแล้ว วันนี้ผมจะมาบอกโปรโมชั่นสำหรับเดือนตุลาคมครับ สิบ เดือน สิบ แต่ ที บี ที Moto ของเรา สิบ เดือน สิบ ไม่ธรรมดาครับ สิบ เดือน สิบ แล้วมีเวลาจำกัด สิบ วันเท่านั้นครับ ผมจะบอกเลยว่าโปรยาง โปรโหด เหมือนโกรธใครมา ผมบอกเลย ไม่รู้โกรธใคร โกรธคนขายมั้ง คนขายขายไม่ได้มั้ง ทีนี้ครับ ผมจะบอกมาบอกทีละ ทีละรุ่น ทีละรุ่นนะครับ ใครเห็นคลิปนี้นะครับ แคปภาพให้ดี ผมบอกได้เลยว่าสิทธิ์ในการจองมีจำนวนจำกัดนะครับ และรีบเลยนะครับ รีบตัดสินใจทันทีนะครับ อ่ะ มาเริ่มที่โปรโมชั่นแรกก่อนเลยนะครับสำหรับ Pirelli Debo Super Corsa วี สี่ นะครับ มี ทั้งหมดนะครับ สามไซส์นะครับ ไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไซส์ สองร้อย นะครับ ราคานะครับลดจากป้ายนะครับ ผมบอกเลยลด สองพัน ครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ คู่ละ สองพัน ลดไปเลยลดจริง เอาจริง ผมบอกเลย อย่างโหด รับส่วนลด สองพัน แล้วครับ รวมโปรโมชั่นถอดถ่วงฟรีนะครับ รวมติดตั้งแล้ว รวมแทงใยไหมฟรี หนึ่ง ปีนะครับ ทั้งทั้งหมดนี้คือเน็ตแล้วนะครับ ก็คือราคาตามป้ายหน้าร้านนะครับ ส่วนลดอีก สองพัน นะครับ นอกนั้นฟรีหมดครับผมสำหรับ Debo Super Corsa วี สี่ นะครับ สำหรับคู่ต่อไปครับ ตัวนี้ดุเดือดเหมือนกันครับ ไม่แพ้กัน สำหรับเจ้า Pirelli Debo Rosso สี่ นี่นะครับไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อย นะครับ ราคาลดไปเลยนะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ ลดไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมถอดถ่วงฟรี พร้อมแทงใยไหมฟรี พร้อมบริการติดตั้งทุกอย่างเบ็ดเสร็จจบเลย มาตัวต่อไปครับ เอาใจวัยรุ่นครับ คลาส สองร้อยห้าสิบ ซีซี ถึง สี่ร้อย ซีซี ครับ เจ้าตัวนี้ครับ Pirelli Debo Super Corsa วี สาม ขนาด หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ข้างหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สองคู่นี้ครับ ตัวนี้เป็นยางใหม่นะครับ เข้าโค้งดีควบคุมดีครับ วิ่งพื้นแห้งได้ พื้นเปียกก็ดีนะครับ ราคาปกติอยู่เท่าไหร่ฝ่ายขาย
หมื่นสามห้าร้อยครับ
สิบ วันนี้เอาไป ลดไป หนึ่งพัน บาท พร้อมติดตั้ง พร้อมถอดถ่วง แทงใยไหมฟรี หนึ่ง ปี มาถึงตัวไฮไลท์ครับ ตัวนี้ Pirelli Diablo Super Corsa วี สาม เอส ซี หนึ่ง นะครับ ไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อย ฝ่ายขายเช็คหน่อยดิ ราคาเท่าไหร่ ราคาเต็ม
สองหมื่นห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าร้อย สองหมื่นห้าร้อย เอส ซี นี่เปรียบประดุจยาง slick แต่กัดดอก ผมบอกเลย สองหมื่นห้าร้อย เหรอ หมื่นแปด ไม่ขาย หมื่นห้า ไม่ขาย เอางี้ เอาให้แม่งกดดันเลย หมื่นสอง หมื่นสอง พร้อมถอดถ่วงฟรี พร้อมแทงใยไหมฟรีหนึ่งปี โคตรไฮไลท์ตัวนี้ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ใครแม่งขายถูกกว่านี้แม่ง โอ้โห สิบวันเท่านั้น สิบ ตุลาคมถึง ยี่สิบ ตุลาคมเท่านั้น ราคา หมื่นสอง สองหมื่นห้าร้อย เหลือ หมื่นสองพัน ไปดูเอาเองว่าลดเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับ เอส ซี หนึ่ง หรือเขาเรียกว่า Pirelli Diablo Super Corsa วี สาม ยางใหม่นะครับ ไม่ใช่ยางมือสอง ย้ำอีกครั้งนะครับ สิบ วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ เท่านั้นนะครับ จองเข้ามานะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ แต่สำหรับยางรุ่นรุ่นอื่นนะครับ แล้วก็ยางยี่ห้ออื่นๆที่ ที บี ที Moto Group เรามีนะครับ เราก็มีโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับ ยังไงสอบถามพี่ๆแอดมินเข้ามานะครับ ทาง chat box หรือ add ไลน์ ที บี ที Moto Group นะครับ เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับกติกาของเรานะครับก็คือใครดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็แคปภาพมานะครับ ส่งมาในแชท ส่งมาในช่องทางต่างๆ ใจร้อนโทรเลย ใจร้อนโทรเลย แต่ภายในตามกติกานะครับ สิบ วันเท่านั้นนะครับ ผมบอกได้เลย ขาดทุนครับ แต่ได้ใจลูกค้าแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะครับว่าเรามีโปรโมชั่นโคตรโหดนะครับ เหมือนโกรธใครมา ตัวนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ